เหมาปลูกด้วยรับเหมาปรับพื้นที่รับเหมาเดินท่อ
อ๋อ
แล้วก็ รับการดูแลอะไรนี้ครับ แล้วก็เป็นตลาดกลางในการส่งออกด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เกลมาอยู่ที่บ้านบางพะเนียงนะคะ อ่า ที่นี่ก็เป็นแปลงผสมผสาน เป็นสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็มีหลากหลายค่ะ ก็อยากพาคุณผู้ชมเข้าไปชมในพื้นที่นะคะ แล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของแปลงกันค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอ่อ ชื่อ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อธนกฤต พันธ์แก้วครับ อยู่สวนบ้านไร่ เกษตรฟาร์ม หมู่บ้านบางพะเนียง สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
อ่า พื้นที่ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ไร่คะ
ยี่สิบแปดไร่
อ๋อค่ะ
ยี่สิบแปดไร่ เป็น เป็นทุเรียนเจ็ดร้อยต้น แล้วก็เป็น ไอ้ผลไม้ประเภทอื่นก็ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของ ของทุเรียนได้ครับ เป็นทุเรียนครับ แล้วก็เงาะ ลองกองมังคุด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไม้ล้มลุกก็มะละกออะไรเงี้ยครับ ส้มสายพันธุ์ที่ว่าราคาแพงๆเงี้ยครับ
ส้มอะไรคะ
ส้มหัวจุกเนี่ยครับ มีส้มหัวจุก
หน้าตาเป็นยังไงส้มหัวจุก
นี่ครับ
มีออกออกลูกหรือยังคะตอนเนี้ย
ออกผลผลิตแล้วครับ สั่งมาจากใต้ครับ
อ๋อ
ก็ได้ ซื้อซื้อไปปลูกต้นนึงแล้วก็ตอนตอนขยายแล้วก็ ตอนให้ลูกค้าด้วย ต้นต้นนึงก็ร้อยร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
ตลาดนี่ แบบได้ทำส่งไหมคะ หรือว่าเรายัง
ก็มีมีมีลูกค้าเข้ามาติดต่อในการเอาเอาสายพันธุ์แล้วก็ ตอนขายพอถึงเวลาก็ก็ส่งให้ลูกค้าเนี่ยครับ
อืม อ๋อค่ะ
ทำทำตามออเดอร์เหมือนกันครับ แล้วก็ทำทำเผื่อทำเผื่อลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวสวนเนี่ย
ค่ะ นึกยังไงถึงหันมาทำเกษตรผสมผสานแบบเนี้ยค่ะ
ก็ก็เมื่อก่อนมันสวนลำไยมันใช้ใช้ยาเยอะ
ค่ะ
แล้วอย่างใช้ใช้ ใช้ใช้พนักงานเยอะใช้คนเยอะ แล้วทีนี้มันราคามันก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ก็เลย ตัดตัดลำไยหมดเลยทำสวนทุเรียน ใช่ครับ
อืม
แล้วทีนี้มีมีญาติพี่น้องอยู่ทางจันทบุรีก็คอยแนะนำคอยคอยบอกคอยเป็นคอยเป็นครูให้อะไรให้
ค่ะ
ก็เลยมามามาจนประสบความสำเร็จ ถือถือว่าประสบความสำเร็จยังไม่เยอะ
เริ่มปลูก ปลูกมากี่ปีแล้วคะตรงเนี้ย
แปดปี
แปดปี
แปดปีขึ้นไปครับ
ได้เก็บผลผลิตขายหรือยังคะ
เก็บผลผลิตมาสี่ปีแล้วครับ
อ๋อ สี่ปี โอ้แต่สวยมากเลยเนี่ย
ก็ก็ดก
ทุเรียน ต้นต้นนี้นี่กี่ปีคะเนี่ย
ต้นนี้อายุ หกปีกับเจ็ดปีแล้วครับ
อ๋อ โอ้ลูก
มาก
ลูกแบบดกมาก สายพันธุ์อะไรคะต้นเนี้ย
อันนี้หมอนทองครับเอทางสวนสวนเน้นหมอนทองหมดเลย
ทุเรียนหมอนทอง อ๋อค่ะ
ครับผม
มีต้นพันธุ์ขายด้วยไหมคะเนี่ย
มีครับมีกล้าพันธุ์ขายพร้อมเลยครับกล้าพันธุ์ผลไม้ทุกชนิด
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสั่งติดต่อไม้เศรษฐกิจหรือไม้มงคลก็ติดต่อได้สวนผมทำ ทำผลผลิตได้สามปีเจ็ด
ค่ะ
มีผลผลิตแต่แต่แต่เก็บไว้แค่สองสามลูกเพราะ ต้องรักษาลำต้นนะครับ ทีนี้ก็สี่
อ๋อ
อายุสี่ปีก็ก็ก็เก็บผลผลิตเพิ่มเพิ่มขึ้นก็ต้องเอาเอาลูกไว้เพิ่มขึ้นนิดนึงเพื่อรักษาลำต้น แล้วทีนี้
เราจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนปีไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่แต่ทางสวนยังยังยังไม่แต่งลูกเยอะเพราะว่ามันยังยังยังไม่ทำส่งลง
อืม
คือว่ารูปรูปลักษณ์ คือว่าถ้าแต่งรูปเราจะรักษารูปลักษณ์ของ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 ผลผลิต
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างนี้คือถ้าส่งลงนี่คือเราก็ต้องมีมาตรฐานของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่งลูก
แล้วเขาจะดูยังไงอะคะ
ก็อย่างเช่น
ว่า ว่าคุณภาพของเรามันได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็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 แต่งลูกนี่คือว่าจะรักษารูปลักษณ์อะครับ แต่ แต่ถ้าส่งลงนี่คือคือเขาจะวัดแป้ง
อืม
เข้าเข้ามาวัดแป้ง
ค่ะ
คือว่าผลผลิตยัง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 ไม่เยอะพอที่จะต้องไปส่งลงอะครับ คือว่าผลผลิตคือว่าขายให้นักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวแล้วก็ลูกค้าแล้วก็ ที่ที่สั่งที่สั่ง
ค่ะ ทุกวันนี้คือคือเรา เราทำเป็นแบบสไตล์ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่สวน อ่า
แล้วก็ขาย ไอไอ
ขายผลผลิตด้วยแล้วก็ขายต้นพันธุ์ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็มีพนักงานดูแลอีกทีใช่ไหมคะดูแลสวน
ก็ส่วน ก็ส่วนมากเป็นญาติพี่น้อง
หรือว่าทำเอง
ตรงนี้ก็ของไอ้ตรงนี้ก็ป้าตรงนู้นก็ ป้าตรงนู้นก็แม่แม่ดูแลก็ฝั่งนู้นเลย
อ๋อ <laughs> เป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับยัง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 ไม่ได้จ้างจ้างใครนี่ครับ
อ๋อค่ะ
ยังยังพอทำไหวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โตต้าเกตเวย์เนี่ยครับแล้วออกมา
ค่ะ
ออกมาช่วยแม่ดูทำสวนผลไม้แล้วก็มาทำเกษตรหลายอย่าง
อืม
แล้วก็มาจับธุรกิจหลายอย่าง
เรียนเรียนจบด้านอะไรคะ
ก็เรียนจบปวชครับ
สาขา
ปวชไอสาขาคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ
คอมพิวเตอร์อ๋อค่ะแล้วก็หันมาบริหารเกี่ยวกับสวนเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
ดูแลเรื่องการตลาดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ต่อยอดแล้วก็ ทำธุรกิจแม่คือว่าเพิ่มเพิ่มพูนหมดเลย
อืมค่ะ
ธุรกิจอันเก่าแล้วก็เพิ่มเพิ่มธุรกิจของตัวเอง
ต่อยอดของแม่ด้วยแล้วของเราด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับให้ให้ให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ เอาแล้วนึกนึกยังไงถึง ถึงหันมาทำแบบเนี้ยคือมันหายากนะที่วัยรุ่นอ่ะคนรุ่นใหม่อ่ะ
ใช่ครับ
ปีปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดน่ะเห็นไหม <laughs> เรียกว่ามันหายากอ่ะคนรุ่นใหม่ที่จะแบบว่าหันมาสนใจอ่าเกษตรผสมผสานเนาะเพราะว่าที่นี่
ก็ ก็สนุกสนุกมากมันมาก
สนุกใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมาก
ชอบใช่ไหม
มีมีสาระดี <laughs> ท้าท้าทายดี
เออค่ะ แล้วแล้วเราได้ไปเรียนรู้ที่ไหนไหมคะ
ก็
ได้ไปอบรม อะไรอย่างเงี้ยไหมคะพวก
ก็มีไปอบรมบ้างกับที่เกษตรจังหวัด แล้วก็มาเรียนรู้เอาเองแล้วก็
อ๋อค่ะ
ไปหาถามเขาบ้างอะไรบ้าง ก็ส่วนมากก็ที่บ้านก็ทำเกษตรเนี่ยครับ
อืม
ก็เลยปลูกจิตสำนึก มาตั้งแต่เด็ก
คือเราซึมซึมซับมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับใช่ครับโรงเรียนมาพเนียงก็สอนเกี่ยวกับเกษตรเกษตรดีเกษตร
ค่ะ เกษตรอินทรีย์
แบบทำแปลงผักทำอะไรเงี้ยก็เลยจำมาอะไรมา
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ระบบน้ำนี่ทำยังไงอะคะ
ระบบน้ำก็คือว่า น้ำนี่ดึงดึงมาจากในคลอง
ค่ะ
แล้วสองวันสี่สิบสี่สิบนาที ต่อสองวัน
สองวันจะให้ครั้งหนึ่งสี่สิบนาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าใบใบมันมีปัญหาเกิดเกิดใบห่อใบห่อเกิดจาก เกิดจากรากไม่ไม่ไม่ดูดซึมซับน้ำขึ้นไปอ่ะผมก็จะให้เพิ่มขึ้นอีกยี่สิบนาทีเป็นชั่วโมง
อืม
สองวันต่อชั่วโมงนี่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วการวางระบบท่อนี้ทำยังไงคะ
ก็วาง
ใส่เป็นหัวสปริงเกอร์
ใช่ใส่หัวสปริงเกอร์ธรรมดาครับอันนี้แบบรุ่นเก่า
อ๋อ
ทำเอแบบแบบรุ่นใหม่ที่ทำนี่ก็คืออยู่ที่แปลงเสมาธนเกียรติที่ทำอยู่ครับ
ค่ะ
ก็เดินท่อธรรมดาครับ
เดินเดินท่อแบบตรงยาวทั้งแถวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วระยะการปลูกนี่ห่างกันกี่เมตรคะต่อต้น
มีสามวากับสี่วาครับ
สาม
เพราะว่าต่อไป อายุต้นมันเยอะขึ้นเรื่อยทีนี้มัน มันจะดูแคบลง
ทรงพุ่มจะกว้างขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมันจะดูแคบลงทีเนี้ย
อ๋อค่ะ
แต่แต่ตอนเราปลูกที่แรกมันดูกว้างมากเลยสี่สามสี่วา
มีปัญหาเรื่องโรคไหมคะ
มีครับใบ
ที่นี่ทำเป็นอินทรีย์ใช่ไหม
ก็ทำ ไม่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 อินทรีย์ไม่อินทรีย์มากครับก็คือว่ามันใช้พวกฮอร์โมน
มี เคมีช่วยในช่วงที่ว่า
ครับ
เกิดโรคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ส่วนมากก็ หนักๆเลยก็ใช้ปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยตาค้างคาว ที่ที่ที่ช่วยในการ เพิ่มผลผลิตเพิ่ม ใบเขียว
อ่าบำบำรุงใบบำรุงดอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
แล้วก็เน้นพวกฮอร์โมน
ค่ะ
แล้วส่วนส่วนผสมที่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 ได้มาตรฐานที่ที่ที่ทางสวนตั้งไว้
ค่ะ อืม ในนี้มีตายบ้างไหมคะเวลาเราปลูกรุ่นแรกๆเลยเนี่ย มีตายไหมตายแล้วซ่อมอะไร
มี มีสวนสวนกลางนี่ฟ้าผ่า
อ๋อค่ะ
ฟ้าผ่าต้นตายเลย ส่วนมากไม่ค่อยทางสวนผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับไอ้ผลผลิตที่ตาย
อย่าง ค่ะ
เอ้ย
อย่างอย่างไซส์นี้นี่กี่ปีคะ
นี่ปีปีห้าเดือนครับปีห้าปีหกเดือน
อืมค่ะ
เป็นโรคนิดนึง ก็คือว่าแก้แล้วแต่ยังแต่ยังไม่
เป็นโรคอะไรคะใบหยิกเหรอ
ครับใบหยิกใบเหลือง
แล้วอย่างนี้เราแก้ยังไงคะ
แดงปูนแดงแช่น้ำใช่ครับ
ปูนแดง ผสมน้ำ แล้วก็ราดจากข้างบนลงข้างล่าง
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ปรับปรับระดับน้ำเพิ่มระดับน้ำ อะไรให้เขาเนี่ยครับหาย
อืม ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะหาย
นี่ก็เป็นหนึ่งสัปดาห์แล้วครับยัง
หรือว่าหรือว่าราดครั้งเดียวจบเลยหรือว่าต้องราดราดเรื่อย
ลากครั้งเดียวจบ ครับรอรอดูอาการเขาหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยครับยัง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 ไม่ดีขึ้น
ๆค่ะ
เกี่ยวกับรากเนี่ยครับมัน มันหากินข้างบนแล้วทีนี้มัน มันโดนพวกไอ้ ฮอร์โมนพวกอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ส่วนผสมเกินอะไรเกินเนี่ยยาฆ่าหญ้าห้ามฉีดเลยนะครับ
อ๋อที่นี่ ทำเป็นตัดหญ้าหมดเลยเหรอคะ
ตัดหญ้าหมดเลยครับไม่ไม่ไม่มีฉีดยาฆ่าหญ้า
อืมค่ะ อ๋อมีมังคุดด้วย
ครับมังคุด
กี่ปีคะมังคุดเนี่ย
มังคุดต้นนี้จะสองปีครับได้แค่นี้
ปลูกปลูกยากไหมคะ โตไวไหม
ปลูกยากโตโตยาก
โตยากด้วย
ครับโตยากมาก
อืม
แต่ถ้าโตแล้วก็มันก็คุ้มมันแต่เงาะนี่สองปี
สองปี
สองปีเก็บมีผลผลิตเลยครับเงาะ
อ๋อ โอ้ดกมาก นี่ก็หมอนทองเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับหมอนทองครับ มีก้านยาวอยู่ข้างล่างแล้วก็ พวกนกหยิบกระดุม ยังยังเพิ่งอายุต้นเพิ่งได้ปีปีกว่าอย่างนี้ครับยัง
อืม ค่ะ
น่าจะประมาณวันที่สิบพฤษภาตัดได้ทุเรียน
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราเอาไปขายที่ไหนคะ
ก็คือว่ามี ลูกค้าจองแล้วก็มีลูกค้าที่ เอ เข้ามา เข้าสัญจรเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ในในวันที่ตัดนะครับเขาเขาก็จะรู้อย่างนี้ครับ ก็
จะรู้เลยใช่ไหมลูกค้ารอเลยใช่ไหม
ก็ ผมผมก็จะรีวิวลงลงลงทางโซเชียลเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ จองมาเยอะแล้วค้าที่มาแบบ เหมาสวนเพื่อจะไปขายก็ก็ก็ยังไม่ให้เหมานะครับเพราะว่า
อืม
รอลูกค้าที่ว่านี่ ที่จองก่อนอะไรก่อน
ขายอยู่กิโลเท่าไหร่คะ
ขายหน้าสวนอยู่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อค่ะ
ต่อหนึ่งกิโล
เวลาที่มันสุกแล้วเนี่ยเราจะดูยังไงคะว่าเอาได้แล้วอย่างเงี้ย
มันปกติวันที่สิบของผมนี่มันจะได้ร้อยยี่สิบวัน
ค่ะ
ที่ที่ ที่ตามมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ก็ขั้นตอน ไอ้ขั้นตอนใน ขั้นตอนการดูขั้นตอนอะไรผมผมเอาลงทาง เฟซบุ๊ก หมดแล้วครับ
อืม
ให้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 ลูกค้าได้ดูแล้วก็ให้คนที่ว่าชื่นชอบทุเรียนได้ดูอะไรเงี้ย
ค่ะ ที่นี่ถ้าสมมติมีคนเข้ามาท่องเที่ยวนี่คือคือไม่หวงสูตรใช่ไหมคะเทคนิคการการดูแลการปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ห่วงก็ ใช่ครับใช่ครับการดูแลการปลูกและทางสวนก็ ก็รับเหมาปลูกด้วยรับเหมาปรับพื้นที่รับเหมาเดินท่อ
อ๋อ
แล้วก็ รับการดูแลอะไรนี้ครับแล้วก็เป็นตลาดกลางในการส่งออกด้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็นวัตกรรมแบบทันสมัยก็ติดต่อทางผมได้นะครับ ที่เกี่ยวกับเกษตรนี่ครับ
อืมค่ะ
กล้วยไทยสี่ชนิดครับกล้วยน้ำว้าหอมทองแล้วก็ ไผ่เล็บมือนางเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อเน้นขายหน่อ
ไผ่หน่อ
ขายหน่อนี่ขายอยู่หน่อเท่าไหร่คะ
ไผ่หน่อละยี่สิบบาทครับ
หน่อละยี่สิบอู้ไม่แพงนะ
ก็คนที่ว่าปลูกทุเรียนหรือว่าปลูกนี่ก็มาติดต่อทางทางทางผมหมดนะครับแบบว่า ปลูกทุเรียนก็เอาแซมเอาแซม เอาแซมกลางเนี่ยครับ
เป็นพี่เลี้ยงช่วง
ใช่ครับใช่ครับ ก็มาติดต่อทางผมบางคนก็เอาเป็นพันหน่อก็มี
อืมค่ะ
บางคนก็ร้อยหน่อสิบหน่อยี่สิบหน่อนี่ครับขายหมด
โอ้ถือว่าเป็นช่องทางหาเงินได้หลายลู่ทางเลยนะพูดถึงเนาะ
ใช่ครับ ปกติปกติขายอยู่สิบห้าทีนี้ ห้าเดือนหลังหกเดือนหลังขึ้นต้องขึ้นอีกห้าบาทเพราะว่ามันก็ ขุดยากแล้วน้ำอีกแล้วปุ๋ยอีกอะไรอีกครับ
ค่ะ ค่ะ เยอะมาก
ทางทางสวนก็รับรับซื้อรับซื้อกล้วย กล้วยด้วยครับ
รับ
ขายหน่อด้วยรับซื้อกล้วยด้วย
กล้วยหมายถึงลูกกล้วยผลมันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วรับซื้อนี่คิดยังไงคะเป็นกิโล
ก็เป็นเป็นกิโลเนี่ยครับก็ก็เอามาก็มีมีราคาอยู่ที่สวนครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับถ้าใครมีมีหน่อกล้วยก็เอ้ยมีกล้วยก็เอามาขายที่ที่สวนได้
แล้วอย่างหน่อกล้วยนี่รับซื้อไหมคะ
หน่อกล้วยก็
ถ้าเกิด มีคนเขามีเยอะอย่างเงี้ย
เอยผมผมผมก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนผมเหมือนกันที่ว่ามีสวนนะครับ
ค่ะ
ให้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 ขุดมาส่งผมเพราะว่าผมมีมีมีที่ส่งก็คือร้านร้านพันไม้ผมติดต่อร้านพันไม้ไว้บอกว่า ถ้าเกิดมีลูกค้าเข้ามา สั่งหน่อกล้วยสั่งอะไรก็ให้ให้รับรับออเดอร์ไว้เงี้ยครับแล้วก็มาสั่งผมแล้วก็ผมก็ไปให้
ค่ะ อย่างนี้เราก็ เหมือนเหมือนช่วยกันในในพื้นที่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ว่าว่าว่าจะว่าจะไปถึงไอ้ปราจีนบุรีไปติดต่อหน่อกล้วยไว้
อ๋อค่ะ
แบบว่าให้เขาให้ให้เขามา สั่งออเดอร์ทางเราเนี่ยให้ให้ให้เขารับไว้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ตามสวนพันไม้เงี้ยครับ
ไปส่งพวกร้านต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ส่งพวกร้านต้นไม้หรือว่าส่งสวนอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าลูกค้าเขาไม่ไม่ไม่สะดวกมา มาที่สวนก็ไปรอที่ร้านพันไม้ที่ว่าเขาสั่งไว้เงี้ยครับ
ค่ะ มันก็ดีเนาะ เป็นช่องทางการตลาดอีกทางหนึ่ง
รายได้ดีมาก
อันนี้ใกล้จะเก็บได้หรือยังคะเนี่ย
อันนี้ก็ วันที่วันที่สิบเหมือนกันแต่ว่าผลผลิตมันโตมันโตมาก
ลูกใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นเพราะเขามีจำนวนลูกน้อยหรือเปล่าคะ ใช่ไหม
อันนี้อายุต้นเยอะแล้วครับ
มีหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ต้นนี้กี่ปีคะอายุกี่ปี
ต้นนี้เข้าแปดปีแล้วครับ
แปดปีอืม
ครับ ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่
แล้วอย่างเวลาที่เขามีโรคอย่างเงี้ยค่ะ โรคที่แบบที่ที่เขาเป็นเป็นกันเนาะปลูกทุเรียนนี่ก็ปลูกยากเนาะ
ใช่ครับบางทีอายุเจ็ดแปดปีตายต้นตายก็มี
ใช่ยืนต้นตายอะที่เห็นนะคะ
ใช่ ก็ก็ก็ทางสวนก็มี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 วิธีในการดูแลและจัดการครับ
ทำยังไงคะ
ก็ไอ ทางสวนต้อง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 ไปถามพ่อผม
เอาเหรอ
ถามถามพ่อครับ
อ๋อ
ก็คือว่าก็มีคนเข้ามาปรึกษาเหมือนกันเข้ามาถามเหมือนกัน
ค่ะ อ๋ออันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
ส้มโอ
ส้มโอ สายพันธุ์อะไรเอ่ย
อันนี้ขาวทองกวาว
ดกมาก อ๋อขาวทองกวาว
ขาวทองกวาว
ขนุนก็ปลูก
ครับผม
ปลูกหลากหลายนะคะ
ครับผม
แล้วแล้วเพราะอะไรถึงปลูกหลากหลายแบบเนี้ยคะ
พอออกงานมา มาทำทำธุรกิจเกษตรก็ก็คือว่าเพิ่งรู้ว่าทุกอย่างเป็นเงินได้หมดไม่ต้องทาบกิ่งตอนกิ่งเก็บผลผลิตขายอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็สร้างสร้างคุณค่าทางทางภาพอะไรเงี้ย ให้ให้ให้ได้ให้ได้มูลค่ามาก ทำทำทำสองอันเดียวให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืมมีปลาร้าขายด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรนะน้ำน้ำจิ้มหมูกระทะเหรอคะ
น้ำน้ำจิ้มหมูกระทะน้องขายหมูกระทะอยู่ที่ท่าตะเกียบครับ
อ๋อ ค่ะชื่อชื่อร้านอะไรคะ
ก็คือปลาร้า เอ้ยเต็มคำหมูกระทะ
อ๋อเต็มคำหมูกระทะค่ะ
ใช่ครับ
เผื่อคุณผู้ชมสนใจนะ
<laughs> ลูกค้าเยอะแถวนี้
อ๋อค่ะ แล้วอย่างพวกดินปลูกต้นไม้ปุ๋ยอะไรพวกเนี้ยเรามีขายไหมคะ
ดินดินปลูกต้นไม้นี่ครับดินพร้อมปลูกดินมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็
อ๋อ
กาบมะพร้าวแล้วก็ขุยมะพร้าวมีครบวงจรอยู่ใน
ครบวงจรหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้ <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้วมาที่นี่อย่างเดียวเลยเนี่ย
แต่แต่แต่กระท่อมก็มีที่ว่าที่ว่า เพาะเพาะทำไอ้เพาะกระท่อมไว้แต่อยู่ที่หนึ่ง
อืมค่ะ
ครับของน้องเพาะอยู่ก็เอามาทำการขายในในในสวนเหมือนกันครับ
อืม อ๋อถือว่าเป็นแนวทาง
ใช่ครับ
ที่ดีมากๆค่ะเป็นต้นแบบ
เอาเอาเอาทุกอย่างเพิ่มเพิ่มมูลค่าหมดเลยเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองแล้วเพิ่มมูลค่า
อืมค่ะ ต่อยอด
ใช่ครับ
คือทุกอย่างในพื้นที่นี้เอามาต่อยอดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับเขา ผมก็อยากให้คนอื่นเขารู้ว่าทำทำเกษตรมันมันมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ว่าจะทำอย่างเดียวเนาะ
มันไม่ใช่ว่า ด้อยนะมันมันมันยิ่งใหญ่จริง
<laughs> ก็ทุกอย่างมันสามารถต่อยอดได้หมดเนาะ
ๆยิ่งใหญ่มากทำเกษตร อันนี้คือมันมันร่วงครับ
อืม อ๋ออย่างนี้ร่วง
แล้วปีนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนฮอร์โมน เปลี่ยนฮอร์โมนสุดเปลี่ยนฮอร์โมนขั้วเหนียวด้วย เปลี่ยนเปลี่ยนมาลองใช้ใช้ใช้อีกอีกอีกแบบนึง
ค่ะ
ก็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 ดีครับเพราะว่าลมพายุมา ไม่มีการร่วง ร่วงน้อยมาก
อืม แล้วเห็นมีเชือกด้วยอันอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะเชือก
เชือกนี่คือเอาไว้เอาไว้ถึงเอาไว้ดึง กิ่งนะครับ ที่จริงต้องเป็นไม้ไผ่ เพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากให้มันมันโยกด้วยอะไรโยก บางที่ก็เอาเชือกไหมฟางห่อ
ค่ะ
ไม่เพื่อไม่ให้มันร่วงอะไรเงี้ยแต่ทางสวนสวนไม่กลัวเพราะว่า
อืม
ได้ฮอร์โมนข้นเนี่ย
ข้าวเหนียว ฮอร์โมนช่วยได้เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ก็ก็จะลองทดลองฮอร์โมนตัวนี้ดู
แล้วอย่างกิ่งก้านนี่คือถ้า ที่ที่ดึงเอาไว้เนี่ยเพราะอะไรคะไม่ให้มันหักเหรอหรือยังไง
ครับไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้มันโยกครับ
อ๋อไม่ให้โยก
และอย่างนึงก็
ถ้าถ้าเกิดการโยกนี่เป็นยังไงคะ
ถ้าเกิดการโยกก็คือว่าอันนี้มันก็อย่างนี้นะครับ ผลผลิตมันก็
อ๋อ มันจะทำให้ผลผลิตเราเสียหายเนาะ
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่จริงมันต้องเอาไม้ไผ่ด้วยครับ ดึงบนเลยครับ
ดึงตรงช่วงไหนคะ
ดึงขึ้นนี่เลยครับ
อ๋อติดลำต้นเลยใช่ไหมมัดแนบเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เสียบ
อ๋อใช้ตัวนี้ยึด
ใช่
อืม
ก็ได้ ได้ได้วิชามาจากที่จันทบุรีตกพรมเยอะ
อืมค่ะ
ครับมีมีมีลุงลุงทำอยู่ควายเอาไว้ เอาไว้ทำวัฏจักรวงจรเกษตรครับแบบแบบที่สวนนี่ก็คือว่า วัฏจักรก็คือว่า ขี้งัวขี้ควายก็มาใช้ในในในสวน แล้วก็
อืม
มีมีขายขี้ด้วยครับที่ผมเลี้ยงก็ทำวัฏจักรงานรับซื้อ ขายลูก แล้วก็ขายอาหารแล้วก็ขายยา ยาเชื้อรายาอะไรเป็นแล้วก็กระชัง
เงินไม่รั่วไหลเลยใช่ไหม <laughs> อยู่นี่หมดเลย
ทำวัฏจักรเลยครับ ปิดวัฏจักรหมดเลยที่ผมทำเนี่ยผมมาดูแลเรื่องการตลาดด้วยเรื่องการดูแลด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยอะไรด้วย เป็นปีปีปีแรกของผมนะครับที่ที่เข้ามาทำธุรกิจล่างผม เออปีที่แล้วได้ห้าสิบสองลูก
อ่าค่ะ
แปดปี ของบ้านย่าผมไอ้ที่ว่า เออ ลมพัดไป ต้นนั้นแปดปีหรือเก้าปีได้ได้ร้อยลูกลมพัดโค่นโค่นไปแล้ว
อืม เพราะขนาดคนที่ไปรับมาขายเนาะก็ยัง
ครับผม
รายได้ดีเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กิโลนึงก็
มีมีมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ว่า
หลายบาท
ผมเข้าไปติดตามเพจอยู่
ค่ะ
ขายได้เดือนละสิบล้านอ่ะ
โอ
ไม่รู้เขามีสวนตัวเองด้วยป่ะหรือว่าเขารับ
้ นี่นะคะคุณผู้ชมเผื่อจะเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่อยากทำเกษตรผสมผสานเนาะ อันนี้น้องๆเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์นะคะ คือไร้สาร แต่ก็อาจจะมีใช้บ้างเป็นช่วงที่ว่าเขา มีโรคมีอะไรนะคะ โอ้สวยมากเลย อ๋อแล้วเวลาอย่างแต่งกิ่งนี่เราแต่งยังไงคะ
ก็คือว่าเก็บเก็บเก็บผลผลิตหมดก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาแต่งแต่งกิ่งก้านใบเนี่ยครับที่ ที่ผมติดตามติดตามพยากรณ์อากาศก็คือว่ามันจะมีลมพายุลมพายุอะไรเงี้ยครับ
อ๋อต้องเช็คเช็คสภาพอากาศตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วผมก็ แต่ตัดแต่งกิ่งตอนที่ว่ามีลูกแล้วเพื่อเพื่อเพื่อให้เพื่อให้มันโปร่งเพื่อเพื่อให้มันทนต่อลมพายุได้ครับแต่แต่แต่ก็ทำสำเร็จครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าพังพังไปสามต้น
พังไปสามต้น
พังไปสามต้น เอาเอาไม่อยู่แรงจัดปีนี้ครับ
เอาไม่อยู่แรงมากเลยใช่ไหม
ผมติดตามในพยากรณ์อากาศอยู่สม่ำเสมอครับเพราะว่ามัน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 เกี่ยวข้องกับของเราด้วย
ค่ะ กระทบกับงานเราใช่ไหมอืมค่ะ
ใช่ครับเกี่ยวข้อง
แล้วเวลาเราแต่งกิ่งนี่เราจะดูยังไงคะว่ากิ่งไหนควรเอาไว้กิ่งไหนควรจะ
ก็คือว่า
ตัดออก
ครับแต่งแต่งตามอันนี้ครับ ที่ที่เราแต่งนี่แหละครับ
ไหนนะคะ
ให้เพื่อเพื่อเพื่อให้มันโปร่งโปร่ง
ตรงตรงช่วงไหนเอ่ย
ใช่ครับเพื่อให้มันโปร่งแสงนะครับ อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพื่อให้มันโปร่งแสงครับ
คือจะตัดตัดช่วงประมาณช่วงนี้
ใช่ครับใช่ครับนี่นี่ตัดตัดกิ่งนะครับ
คือ อ๋ออ๋อตัดกิ่งย่อยใช่ไหมคะ
แล้วก็ตัดยอด ตัดยอดบน
ตัดกิ่งย่อยแล้วก็ตัดยอดบน
ใช่ครับ เพื่อให้มันโปร่งแสงครับแต่ปีนี้ตัดตอนตัดตอนมีลูกมีผลผลิต
อืม แล้ว ปกติทุเรียนนี่เขาเขาตัดยอดด้านบนสุดไหมคะ
ตัดครับตัดครับ
ที่ว่าเพื่อเพื่ออะไรคะ
เพื่อไม่เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้มันสูง
เพื่อไม่ให้สูง
ครับผม
อ๋อเราควบคุมได้ใช่ไหม
ควบคุมได้ครับแต่แต่พออายุปีขึ้นเรื่อยๆแปดเก้าปีก็ก็ต้องก็ต้องปล่อยเขาเพราะว่าลำต้นเขายืด
อ๋อ
ใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยครับ
แล้วทรงพุ่มนี้เขาจะกว้างไปอีกประมาณไหนอะคะ
อันนี้ก็น่าจะ
ประมาณกี่เมตรถ้าถ้าโตเต็มที่อะค่ะ
ถ้าโตเต็มที่เขาก็ เขาจะขึ้นตรงแต่แต่แต่
แต่ทรงพุ่มจะแผ่ใช่ไหม
แต่แต่แต่ใช่แต่แต่เป็นก้านใหญ่
ค่ะ
ก้านใหญ่แผ่ผมผมเคยไปดูต้นสิบกว่าปีแล้วครับ สิบกว่าปีต้นใหญ่มากแผ่ติดกัน แต่สมัยนี้เขาเขาหันมาปลูกเออ แบบ แบบต้นคู่ครับแบบแบบให้ประสานคู่อ่ะคือว่า
อ๋อ
ทางจันทบุรีเขาปลูกต้นคู่เพราะว่า ทางสภาพอากาศแล้วก็ลมพายุมันมันมันจะต้านลมพายุได้ดีเวลาเวลาอายุต้นหลายๆปี
ให้เขาพยุงกันใช่ไหม
ใช่ให้ให้เขาให้ลำต้นจะประสานกัน
พยุงกันอ่าประสานกัน
ก็ก็หัวคนยากไม่ธรรมดา
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าจะล้มก็ล้มยากเนาะแบบนั้นอะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมันมันจะมันทำอะไรไม่ได้แบบว่า
ถ้าสมมุติว่าล้มไปต้นหนึ่งก็ยังเหลือต้นหนึ่งใช่ไหม
มันมันมันไม่สามารถที่จะล้มได้เพราะว่าออกกิ่งก้านประสานกันใช่ครับเพราะว่าต้องตัดแต่งกิ่งให้ให้ประสานกันแบบต้นต้นคู่วันนี้ก็เป็น
ไม่เกี่ยวกัน อ๋อ อ๋อ
วันนี้ก็มีสาธิตปลูกที่
แต่งแต่งกิ่งให้สลับกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้ก็มีสาธิตปลูกที่แปลงเสมาห้าไร่วันนี้ครับ
อืม อืมค่ะ
ก็คือว่ามันมัน มันทำอะไรกับสภาพอากาศไม่ได้มันห้ามไม่ได้เงี้ยเราเราก็ต้องไปหาวิธีแก้
แล้วอย่างเวลาที่เรา อ่าไปรับเหมา ปลูกในพื้นที่แต่ละจุดเนี่ยเราคิดยังไงคะคิดเป็นจำนวนต้นหรือว่ายังไงคะ
ก็ ก็ปรับการปรับพื้นปรับพื้นที่ ห้าไร่เนี่ยผมคิดอยู่แสนห้า
ห้าไร่แสนห้า
ใช่ครับปรับพื้นที่เดินท่อแบบสำเร็จเลย
อืม สำเร็จเลย
ปลูกด้วยสายสายพันธุ์ผมเองอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะต้นไม้ก็คือเราของเราหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
ทิ้งอายุการดูแล สองสัปดาห์หรือหรือหรือหนึ่งเดือนเงี้ยครับ แล้วก็ปล่อยให้เจ้าของมาดูแล
อืม
แล้วตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาไปอะไรไป
ค่ะ
หรือว่า ต้นสายพันธุ์มีปัญหาอะไรก็เป็นที่ปรึกษาก็มีฮอร์โมนปุ๋ยหยูกยาอะไร
อืม ก็คอยเป็นพี่เลี้ยงให้เนาะ
ใช่ครับจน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 ตลอดอายุการเก็บเกี่ยว
แล้วก็รับซื้อผลผลิตอีก
ใช่ครับ <laughs>
ใช่ไหม <laughs> คือ
ก็เป็นเป็นตลาด
คือแนวคิดใครขอถามหน่อยอันเนี้ยแนวคิดใคร
คิดคิดขึ้นคิดขึ้นมาเองครับ
คิดขึ้นมาเอง
ก็วันนั้นได้ไปเออ เสวนาที่จันทบุรี
ค่ะ
ก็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 ได้ความรู้เข้ามามาเยอะเรื่องไม่ว่าเรื่องการตลาดไม่ว่าเรื่องพยากรณ์อากาศ
อืม
ไม่ว่าเรื่องการดูแลไม่ว่าอะไรเงี้ยไม่ว่าการแปรรูปก็ ก็มีแนวคิดดีๆมา เราก็มาปรับใช้ในสวนเพราะเพราะเรามีสวนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลย เป็นการตลาดกลางด้วย <laughs> ด้วยเลย
อืมค่ะ
ก็ไปติดต่อตามตามลงไว้อะไรไว้ก็สอบถามเรื่องราคาเรื่อยๆ สอบถามเรื่องราคาแล้วก็ ทำทำใบประกอบการที่ที่ให้มันถูกต้องอะไรถูกต้อง แต่ปีนี้ยังไม่ทัน
แล้วอนาคตมีแผนที่จะเอาสินค้าเราส่งออกต่างประเทศไหม
อนาคตก็คือว่า ผมผมจะเปิดโรงเอง
เอาเปิดลงเอง
<laughs> ว่าจะทำที่ ท่าตะเกียบเนี่ยครับทำโรง
อ๋อ
รับรับผลไม้
ค่ะอ้าวก็ดีเนาะ
แล้วก็แล้วก็จะทำโรงเพาะชำ พันไม้ โรงเพาะชำอย่างใหญ่เลยพันไม้ที่ที่แปลงเสมา แล้วก็จะทำ ขายพันไม้ที่ท่าตะเกียบ พันขาย
แล้วจะรับซื้อพันไม้ของชาวบ้านแถวนี้ไหมคะ
ก็ก็รับซื้อทุกทุกวันนี้ก็รับซื้อครับ
อ๋อทุกวันนี้ก็รับซื้ออยู่
ไก่บ้านไก่อะไรรับซื้อหมดเลย
อ้าวเหรอ
ถ้ามีตลาดส่งที่ดี
อ่ะอย่างเช่นอะไรบ้างคะที่รับซื้อเผื่อมีคุณผู้ชมคนไหนที่แบบว่าอยากขายของในสวนแต่ไม่มีตลาดเนาะเพราะทุกวันนี้ชาวบ้านแถวโซนบ้านเรานี่ยังหาตลาดกันยาก
ก็รับซื้อ รับ ก็ เออตอนนี้ก็มีรับรับรับซื้อพันไม้ พวกไม้ข่อยพวกอะไรไม่ใช่ไม้ข่อยแบบว่าเมเมล็ดพันธุ์ที่ว่าเพาะเพาะเพาะอะครับแล้วพันไม้อะไรต้องต้องต้องเข้ามาคุยก่อน
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าตามออเดอร์มันก็ มันก็เยอะก็น้อยเนี่ยให้ให้ต้องให้
ค่ะ
ต้องให้พี่น้องเข้ามาคุยตรงนี้
อืมค่ะ แต่ก็รับเนาะ
แบบไก่ไก่ไก่บ้านก็รับ
อย่าง ค่ะ
เป็ดเทศก็รับ
ประเทศก็รับ
ห่านก็รับ
ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอ่าขอช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ก็ทาง Facebook ธนกฤต พันธ์แก้ว
ค่ะ
หรือว่าศูนย์เก้าหนึ่งแปดแปดเจ็ดห้าสองสามหก
ค่ะ
ชื่อแก้วครับ
ค่ะ
ตามเบอร์โทรนี่ครับเดี๋ยวไลน์จะเด้งขึ้น
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม